สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ได้เครื่องดูดฝุ่นมาตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นของยี่ห้อ AKIRA นะครับ แล้วก็มีพิกัดกำลัง 1,800 วัตต์ ชื่อรุ่นก็เป็นไซโคนนะครับไซโคนก็แปลว่าพายุนะครับก็คือ ดูเหมือนว่าจะเป็นรุ่นที่มีพลังแรงดุจพายุนะครับ สำหรับรูปโฉมโนมพันด้านบนก็เป็นลักษณะนี้นะครับส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นล้อลากนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับสำหรับเอาไว้ต่อกับท่อ ต่อกับหัวดูดฝุ่นนะครับ ส่วน nameplate นะครับที่ nameplate ก็จะ เป็นดังนี้นะครับก็เป็นรุ่น VC 1808V นะครับใช้แรงดัน 200 ถึง 240 โวลต์ 50/60 เฮิรตซ์แล้วก็พิกัดกำลังก็ 1,800 วัตต์นะครับ สำหรับสภาพทั่วไปนะครับก็จะไม่มีสายสำหรับต่อไปยังหัวดูดฝุ่นนะครับแล้วก็รีไอตัวม้วนสายตรงนี้นะครับก็ขัดข้องเล็กน้อยนะครับไม่สามารถที่จะ เก็บสายได้แบบ ไม่สามารถที่จะเก็บสายได้นะครับเหมือนกับล็อกอยู่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเรื่องของ power นะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อกด ก็จะทำงาน ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการควบคุมสปีดนะครับควบคุมความแรงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนตรงนี้ควบคุมไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะลอง test ให้ดู ก็คือดูเหมือนวิ่ง speed เดียวอยู่นะครับก็คือ ไม่สามารถที่จะเพิ่มลด speed ได้เพิ่มลดความเร็วได้ซึ่งเดี๋ยวแอดมินจะมาแกะให้ดูนะครับว่าข้างในมีโครงสร้างอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็หลักการในการควบคุม speed ควบคุมความเร็วของเขา เขาใช้วิธีการแบบไหนอย่างไรนะครับ สำหรับวิธีการเปิดนะครับก็ เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฟิลเตอร์นะครับยังใหม่ๆอยู่ นะครับ จุดนี้ก็เป็น ห้องพักฝุ่นนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีน็อตอยู่นะครับ 1 2 3 4นะครับก็ถอดน็อต ที่ยึดไว้นะครับ ถอดน็อตที่ยึดไว้ออกนะครับ หลังจากถอดน็อตที่ยึดไว้ออกเรียบร้อยนะครับ4ตัวนี้นะครับ ก็ แกะตรงนี้ออกนะครับ ด้านล่างก็จะมีล็อกอยู่ เสร็จแล้วก็ ดึงตัวนี้ออกมานะครับ ฝาครอบตัวนี้ เสร็จแล้วก็ถอดตัวนี้นะครับ สายเสียบสำหรับ สายเสียบที่ใช้ต่อกับตัวปรับ speed นะครับ อันนี้นะครับก็คือ จะเป็น potential meter สำหรับปรับ speed นะครับ ก็ถอดออก หลังจากที่ถอดออกนะครับ ก็จะเห็น โครงสร้างภายในตามนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ม้วนเก็บสาย นะครับ ม้วนเก็บสายตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวล็อกนะครับ คือล็อกสายไฟ ถ้ากดก็คลายล็อกสายไฟก็จะหมุนเก็บได้นะครับ ม้วนเก็บได้ ส่วนตัวนี้นะครับก็ เป็นชุดควบคุม speed นะครับ ชุดควบคุม speed ซึ่งถ้าดูจากชุดควบคุม speed ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ power ที่ใช้เป็นตัวตัดต่อ กระแสไฟฟ้านะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็น triac นะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นส่วนของวงจร control ก็จะมี IC มี capacitor มี resistor ต่างๆนะครับ แต่ตัวหลักๆที่เป็นอุปกรณ์ power ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือใช้ heat sink ระบายความร้อน ซึ่งก็ ใช้หลักการที่เรียกว่า Phase Control นะครับ ก็คือใช้วิธีการควบคุม speed โดยการควบคุมแรงดันที่จ่ายให้กับมอเตอร์นะครับ เพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้ โดยทั่วไปเครื่องดูดฝุ่นหรืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ก็จะเป็น universal motor นะครับ เป็นมอเตอร์ที่ใช้ได้ทั้งไฟ AC แล้วก็ไฟ DC นะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับภาษา ช่างนะครับทั่วๆไปเขาจะเรียกว่ามอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ มอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์มหัศจรรย์ก็คือใช้ได้ทั้งไฟ AC แล้วก็ไฟ DC ซึ่งก็คล้ายๆกับ มอเตอร์ที่ใช้กับเครื่องซักผ้านะครับ ถัดไปนะครับแอดมินจะถอดตัวนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็จะเอาตัวนี้มาต่อกับบอร์ดนะครับ เพื่อควบคุม speed ทดลองควบคุม speed ให้ดูว่า บอร์ดตัวนี้ยังสามารถที่จะควบคุม speed ได้หรือไม่นะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นโครงสร้างของสวิตช์ควบคุม speed นะครับ ก็จะเป็น ตัวต้านทานแบบสไลด์นะครับ ก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับค่าความต้านทานได้ การใช้งานก็ต่อกับตัวนี้ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวแอดมินจะทดลองให้ดูอีกทีนะครับว่าถ้าเอามาต่อตรงๆตรงนี้สามารถที่จะควบคุม speed ได้หรือไม่นะครับ โอเคครับแอดมินเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ ก็จะกดสวิตช์ on ถ้าดูจากตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ายังสามารถที่จะควบคุม speed ได้นะครับ แต่เมื่อสักครู่นะครับเมื่อติดตั้งไปแล้วไม่สามารถควบคุมได้ก็คือ ตรงนี้นะครับอาจจะไม่ลงล็อกนะครับก้านของตัวต้านทานตรงนี้อาจจะ ติดตั้งไม่ลงล็อกนะครับก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะทำการสไลด์เปลี่ยนค่าความต้านทานได้นะครับ ต่อไปแอดมินจะเปิดให้ดูนะครับว่ามอเตอร์ด้านในเป็นมอเตอร์แบบไหนอย่างไรนะครับ แต่โดยทั่วไปนะครับก็จะเป็น DC มอเตอร์แบบ Universal นะครับหรือ DC มอเตอร์แบบ Series นะครับถ้าเป็นการใช้กับไฟฟ้ากระแสตรงเขาก็จะเรียกว่า DC Series Motor นะครับ หรือ อีกชื่อหนึ่งก็คือ Universal Motor ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งกับไฟ AC แล้วก็ไฟ DC นะครับ การเปิดออกดูมอเตอร์นะครับการเปิดออก service มอเตอร์ก็จะ เปิดน็อตที่ตัวนี้นะครับคลายน็อตที่ตัวนี้ แอดมินปิดไฟก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพลาดไปจะโดนไฟดูด แล้วก็มีน็อตนี่นะครับ เวลา service นะครับก็ แนะนำนะครับให้ปิดไฟปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยนะครับบางที เราปิดสวิตช์อย่างเดียวนะครับ คือแนะนำให้ถอดปลั๊กด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเราปิดสวิตช์อย่างเดียวเนี่ยบางที ก็ไม่แน่ใจว่าสวิตช์ตรงนั้นนะครับเขาตัด line หรือตัด neutral นะครับ เพราะบาง ครั้งนะครับเราปิดสวิตช์เขาตัดแค่ neutral แต่ว่าไม่ตัดลายเพราะฉะนั้นไฟก็จะมารออยู่ที่บริเวณนี้นะครับ เมื่อไฟมารออยู่ เมื่อเราเอามือไปแตะนะครับเผลอไปแตะหรือรู้เท่าไม่ถึงการนะครับว่ามันตัด neutral ไม่ได้ตัดลายนะครับก็ จะโดนไฟดูดได้นะครับเพราะฉะนั้น แนะนำให้ถอดปลั๊กนะครับ โอเคครับหลังจากที่ถอดออกมานะครับเปิดออกมา ก็จะเห็นหน้าตาของวงจรตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือ Input ที่เข้ามานะครับ เข้ามาจากโลนสายไฟนี่นะครับก็คือไฟ line กับ neutral เข้ามานะครับส่วนลายนะครับสีแดงนี่ก็จะมาเข้าสวิตช์นะครับก็ใช้สวิตช์ตัวนี้เป็นตัวควบคุม on off นะครับ จากนั้นนะครับหลังสวิตช์ตัวนี้ก็เข้ามาที่แผงควบคุมนี่นะครับ แล้วก็มาใช้ ไอ้เจ้าไตแอกตรงนี้นะครับซึ่งทำหน้าที่ควบคุม แรงดันไฟ AC นะครับก็คือทำหน้าที่ปรับลดเพิ่มลดแรงดันนะครับ ก็คือทำหน้าที่ลดแรงดันนะครับไม่สามารถที่จะเพิ่มได้สูงจากแรงจ่ายได้นะครับก็คือมีเส้นทางเดียวก็คือลดแรงดันลงจากแรงจ่าย เพราะฉะนั้นถ้าปรับสุดนะครับปรับแรงสุดแรงดันที่จ่ายให้กับมอเตอร์ก็เท่ากับแรงดันที่มาจากลายนะครับคือ220แต่ถ้าปรับลดลงนะครับก็ลดหลั่นไปตาม มุมที่ไตแอกถูก ทิกให้ทำงานนะ และหลังจากแผงควบคุมนะครับก็คือเส้นสีฟ้านี่นะครับก็จะ ไปเข้ากับมอเตอร์นะครับซึ่งมอเตอร์ตัวนี้ก็เป็นแบบซีรีส์นะครับ เป็นแบบ universal นะครับก็คือจะต่ออนุกรมกันระหว่างแปรงถ่านกับขดลวดฟิวส์นะครับ ก็คือสายที่ออกจากแผงควบคุมตรงนี้ก็จะมาเข้าที่แปรงถ่านนะครับ แล้วก็ จากแปรงถ่านก็จะไปเข้าขดลวดฟิวส์แล้วก็จากขดลวดฟิวส์ก็จะออก ก็จะกลับมานะครับก็จะวิ่งกลับมาที่แผงควบคุมตรงนี้แล้วก็กลไกในแผงควบคุมตรงนี้นะครับ ก็จะ ไปต่อกับเส้นสีดำนี่นะครับซึ่งเป็น neutral ก็จะ ครบวงจรนะครับ สำหรับวงจรนะครับก็ จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือจากลายเข้ามา ลายกับ neutral เข้ามานะครับ จากลายก็จะวิ่งเข้ามาที่สวิตช์นะครับสวิตช์ on off จากสวิตช์ on off นะครับ ก็จะมาเข้ากับเจ้า triac นะครับ triac ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ power นะครับ แล้วก็ออกจาก triac นะครับ ก็จะมาเข้า มอเตอร์นะครับ ซึ่งมอเตอร์นะครับขดลวดฟิวส์กับขดลวด armature ก็จะต่ออนุกรมกัน เพราะว่าเป็นมอเตอร์แบบ Universal นะครับ แล้วก็ มาครบวงจรนะครับ เสร็จแล้ว ที่ triac ตรงนี้นะครับ ก็จะมีวงจร สำหรับควบคุม speed นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นค่าความต้านทานที่ปรับค่าได้ นะครับ ควบคุม speed ส่วนรายละเอียดในวงจรตรงนี้นะครับ เอาไว้ถ้าแอดมินเจอวงจรค้นหาวงจรเจอแล้วแอดมินจะมาอธิบายให้ฟังว่า ข้างในของวงจรนี้นะครับ มีรายละเอียดแบบไหนอย่างไรนะครับ วงจร control ต่อเป็นแบบไหนอย่างไร ซึ่งในวงจร control นี้ก็ต้องมีไฟมาเลี้ยงนะครับ หน้าตาโดยคร่าวๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็น armature ตรงนี้ก็จะเป็นขดลวดฟิวส์ นะครับ ซึ่งด้านในของมอเตอร์นะครับ ก็ จะต่ออนุกรมกัน นะครับ เพราะฉะนั้นโดยหลักการก็มีแค่นี้เอง ตรงนี้ก็สวิตช์ on off on off ตรงนี้ก็ปรับ speed นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธีการตรวจเช็คนะครับ กรณีที่ไม่ทำงานนะครับ ก็จะเห็นว่าอุปกรณ์มีไม่กี่ส่วนนะครับ มีมอเตอร์ มีแผงควบคุมสวิตช์ on off มีตัวปรับ speed แล้วก็มีโลนสายไฟนะครับ เพราะฉะนั้น แนวทางในการแก้ไขนะครับ ก็ให้เช็คทีละ step นะครับ อันดับแรกมีไฟเข้ามาหรือไม่ มี input เข้ามาหรือไม่นะครับ ก็คือเช็ค สีแดงกับสีดำนี่นะครับ ใช้มิเตอร์เช็คว่ามีไฟเข้ามาหรือไม่นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ ลองปรับ speed ดูนะครับ ว่าสามารถที่จะ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการ on switch นะครับ on ดูว่าเมื่อ on แล้วมอเตอร์ทำงานหรือไม่นะครับ ถ้ามอเตอร์ทำงานก็แสดงว่ามอเตอร์ไม่มีปัญหา ทีนี้กรณีถัดไปกรณีถ้ามอเตอร์ไม่มีปัญหาแล้วปรับ speed ไม่ได้นะครับ ก็ให้มาเช็คที่ตัวนี้นะครับ ตัวปรับ speed นะครับ ว่าตัวนี้ หลังจากที่ทำการปรับ สไลด์บาร์ตรงนี้ขึ้นลงแล้วเนี่ยค่าความต้านทานมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ วิธีง่ายๆก็คือใช้มิเตอร์นะครับ ถอดมาแล้วก็ ใช้มิเตอร์วัดค่าความต้านทานนะครับ ว่า ทุกครั้งที่เราทำการปรับตัวนี้นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงค่าความต้านทานหรือไม่นะครับ หรือไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ ก็ใช้มิเตอร์จับที่ตัวนี้นะครับ วัดที่ตรงนี้นะครับสองขั้ว จากนั้นนะครับถ้า ใช้มิเตอร์ปรับแล้วตรงนี้ค่าความต้านทานมีการเปลี่ยนแปลงปกตินะครับ แต่ว่า speed ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ จุดที่จะต้องสงสัยก็คือเจ้า triac ตรงนี้นะครับ ก็ ดูเบอร์นะครับว่าเบอร์อะไรแล้วก็ ถ้ามีอะไรก็ลองเปลี่ยนอะไรดูนะครับ หรือถ้าเปลี่ยนแล้วนะครับยังไม่สามารถที่จะควบคุม speed ได้นะครับ ปัญหาก็จะอยู่ในแผงควบคุมตรงนี้นะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือมอเตอร์นะครับมอเตอร์แบบที่ มีแปรงถ่านนะครับ DC มอเตอร์แบบที่ใช้แปรงถ่านนะครับ จุดอ่อนก็อยู่ที่แปรงถ่านนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องสังเกตนะครับว่าถ่าน แปรงถ่านยังเหลือเพียงพอหรือไม่นะครับ มีขนาดยาวเพียงพอหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแปรงถ่านหมดนะครับ ก็จะทำให้มอเตอร์หมุนสะดุดได้หรือไม่หมุนนะครับ หรือ อาจจะทำให้ เกิดการเหม็นไหม้นะครับ เกิดประกายไฟนะครับ เนื่องจากว่าตัวยึดแปรงถ่านอาจจะไปเสียดสีเข้ากับ ซี่ commutator นะครับ แล้วก็ทำให้เกิด แปรงถ่าน ทำให้เกิดการเหม็นไหม้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คสภาพแปรงถ่านตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ทำงานนะครับ ก็ต้องมานั่งเช็คมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ว่ามอเตอร์ตัวนี้ ยังปกติดีหรือไม่นะครับ ซึ่ง คลิปถัดไปนะครับแอดมินก็จะ แนะนำวิธีการเช็คมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เช็คซีรีส์มอเตอร์หรือ Universal Motor ตัวนี้นะครับ ว่าวิธีการเช็คนะครับ เราจะเช็คแบบไหนอย่างไรนะครับ มอเตอร์ดีหรือเสียเราจะเช็คแบบไหนอย่างไร ส่วนตรงนี้นะครับแอดมินจะลองหาวงจรนะครับ ซึ่งตรงนี้เขามีเบอร์อยู่นะครับว่า มี nameplate ของวงจรอยู่นะครับแอดมินจะลองหาดูว่าโครงสร้างของวงจรตรงนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ หลักการควบคุมของเขาเขาทำยังไงนะครับ ใช้วิธีไหนมาควบคุมเจ้า triac ตรงนี้นะครับ ถ้าหาเจอแอดมินก็จะมาอธิบายให้ฟังตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ การประกอบกลับนะครับแอดมินคงไม่ประกอบกลับให้ดู เนื่องจากว่าแอดมินไม่ต้องการที่จะ ใช้งานตัวนี้ต่อไปนะครับแอดมินแกะเพื่อที่จะเอาอะไหล่เท่านั้นนะครับ คงไม่ประกอบกลับนะครับ เพราะฉะนั้นการประกอบกลับก็ไม่ยากนะครับ ก็ reverse กับเส้นทางที่เราแกะออกนะครับ ก็คือทำย้อนศรกับ ช่วงที่เราแกะเปิดออกดูนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับแอดมินก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับ ที่สำคัญนะครับแชร์ต่อๆไป ยังเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อจะได้ เป็นแนวทางสำหรับในการแก้ไขด้วยตนเองในอนาคตนะครับกรณีที่มีปัญหานะครับ ซึ่งหากท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ